ภาพนี้เรียกว่าภาพ ยิ่งคัดลอก <laughs> ยิ่งเลอะเทอะ ท่านจงสังเกตดูให้ดี ว่าคน ที่มีท่าทางเป็นเจ้าขรัวคนหนึ่ง นั่งเขียนพระคัมภีร์อยู่ นั่งเขียนพระคัมภีร์อยู่ หมายความว่า คัดลอกแต้มเติมปรับปรุงอะไรก็ตาม คัดใหม่เขียนใหม่ เป็นคัมภีร์ใหม่อยู่ตลอดเวลา นี่ เป็นข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่ว่า พระคัมภีร์เนี่ยมันอยู่ในอำนาจของผู้เป็นเจ้าของ ถ้ายิ่งมีเกียรติมากมีชื่อเสียงมากมีอะไรมากก็มักจะทำได้มาก คือคัดลอกได้มากเพิ่มเติมได้มาก ยิ่งเป็นปราชญ์มากก็ยิ่งแก้มาก ไม่รู้จักหยุดจักหย่อน มันจึงมีหนทางที่จะผิดมากผิดไกลออกไป เท่านั้นเหมือนกัน ตัวธรรมะแท้ไม่ใช่ตัวคัมภีร์ ตัวธรรมะนั้นเป็นกฎความจริงของธรรมชาติ กระทั่งเป็นตัวธรรมชาติเป็นกฎความจริงของธรรมชาติอย่างนี้มัน คัดลอกไม่ได้ มันมีแต่ว่าคำบรรยายเรื่องกฎของธรรมชาตินั้นคัดลอกได้แล้วก็ผิดเพี้ยนไปตามไอ้ผู้คัดลอกที่ชอบ จะแก้ไขหรือมีความคิดเห็นใหม่ๆก็แก้ไขไม่เห็นด้วยก็แก้ไข ธรรมะแท้ๆธรรมะแท้ๆเป็นความจริงอันเด็ดขาดของธรรมชาติ ผิดอีกไม่ได้ หรือจะว่าถูกอีกก็ไม่ได้มันถูกเท่านั้นแล้วมันจะผิดจะถูกอีกไม่ได้จึงไม่ควรจะคัดลอกหรือคัดลอกไม่ได้ จะถ่ายทอดกันด้วยวิธี บอกกล่าวอย่างนี้ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ สอนกันโดยวิธีบอกกล่าวอย่างนี้ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ มันต้อง ถ่ายทอดหรือสอนกันด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยตนเอง จนมีกฎของธรรมชาตินั้นปรากฏแก่จิตใจโดยแท้จริง มันจึงเลอะเทอะไม่ได้ มันจะ มอบหมายกันก็โดยการ บอกให้ประพฤติให้ปฏิบัติจนรู้ถึงความจริงข้อนั้นด้วยจิตใจของตนเอง มันก็เป็นการรู้ได้เฉพาะตัว เรียกว่าคัมภีร์แท้ๆนั่นนะ มันจะมี แต่เล่มเดียว คือกฎความจริงของธรรมชาติ มีความลึกล้ำ ที่สุด ที่ชีวิตจะต้องยังลงไปในธรรมะนั้นด้วยชีวิตเอง ชีวิตจะต้องยังลงไปใน ธรรมะนั้นกฎความจริงของธรรมชาตินั้น ด้วยชีวิตเอง สรุปความว่า ความจริงของธรรมชาติ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะคัดลอกได้ไม่อยู่ในวิสัยที่จะเพิ่มเติมแก้ไขให้ผิดถูกได้ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะสอนกันได้ด้วยปาก แต่จะสอนกันได้โดยการบอกให้ประพฤติปฏิบัติจนบรรลุถึงความจริงอันนั้นแล้วรู้สึกอยู่ได้โดยตนเอง ข้อความทั้งหมดนี้ถ้าสรุปเป็นคำกลอน ก็จะมีดังนี้ว่า พระคัมภีร์ ยังมิใช่องค์พระธรรม มีไว้เพียงอ่านจำเมื่อศึกษา ครั้นนานเข้าคัดลอกกันสืบมา เพียงแต่เขียนอักขราให้คล้ายกัน คัดพลางฉงนพลาง ช่างอึดอัด ตัวไม่ชัดเดาไปคล้ายในฝัน ยิ่งเป็นปราชญ์ ยิ่งแก้ไป ได้ไกลครัน ยิ่งแก้มัน ก็ยิ่งเลอะ ไม่เจอจริง ส่วนพระธรรมล้ำเลิศประเสริฐแท้ ไม่มีใครอาจแก้ให้ยุ่งขิง ธรรมของใครใครเห็น ตามเป็นจริง มิใช่สิ่งคัดลอกหรือบอกกัน ทั้งมิอาจถ่ายทอดวิธีใด มีแต่การจัดใจให้สบสัน ไม่มีทางซื้อขายหรือให้ปัน หรือลอกกันให้เลอะไป ไม่หยุดเอ่ย โทรเลขถึงคนที่ติดคัมภีร์เมาคัมภีร์ ฟังดูให้ดี และจัดการกันเสียใหม่ อย่าให้พระคัมภีร์ให้กลายเป็นของ เป็นพิษขึ้นมา